สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน กระติกโพสต์ไอจีแจงปมแตงโมปอยืนทะเลาะกันที่หัวเรือ จากกรณีที่ก่อนหน้านี้นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ได้เดินทางมาออกรายการโหนกระแสพร้อมทั้งให้หนุ่มกรรชัยโฟนอินหาอดีตผู้จัดการแตงโมอย่างกระติกอิสรินซึ่งบางช่วงบางตอนในรายการได้ขึ้นภาพเรือในวันเกิดเหตุและอัจฉริยะได้ถามกระติกว่าที่วงกลมสีแดงคือใครซึ่งกระติกตอบว่าปอและโมยืนเท้าไหล่อยู่ถ้าช่วงเวลานั้นเขาเท้าไหล่ด่ากันพูดออกอากาศได้ไหมสัตว์มึงเป็นอะไรแล้วตะโกนแหกปากกันหนูจำได้แค่นี้แหละหนูนั่งอยู่ฝั่งปอและโมยืนเท้าไหล่ปออยู่เกี่ยวกับประเด็นนี้ล่าสุดกระติกได้ออกมาโพสต์ข้อความชี้แจงผ่านทาง ไอ จี Story ว่าไม่มีใครทะเลาะกันบนเรือนะคะอย่าเข้าใจผิดติกใช้คำว่าด่ากันเฉยๆตามประสาเพื่อนค่ะท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ